สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ และวันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่นายจะมาชวนเพื่อนๆมาใช้ baby oil กับวัสลีนยังไงให้ผิวหน้าเราขาวกระจ่างใสเนียนนุ่ม และจะช่วยเรื่องลดฝ้ากระและจุดด่างดำด้วยค่ะ ก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำสูตรนี้ได้เลยค่ะ
สำหรับสูตรนี้เราจะใช้เป็นเจลวัสลีนนะคะสำหรับตัววัสลีนนะคะ เขาจะช่วยเรื่องเก็บกักความชุ่มชื้นให้แก่ผิว ต่อต้านริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา และลดผิวแก่ก่อนวัยด้วยค่ะ และสำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะใช้เป็นเจลวัสลีนอยู่ประมาณ หนึ่ง ช้อนชานะคะ ส่วนผสมต่อไปเราจะเติมเป็น baby oil ลงไปนะคะ หรือใครที่จะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือน้ำมันอัลมอนด์ก็ได้ค่ะสำหรับน้ำมันผิวต่างๆนะคะ เขาจะช่วยเรื่องลดความแห้งกร้านของผิว ต่อต้านริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา และจะช่วยเรื่องต่อต้านผิวแก่ก่อนวัย และสูตรนี้นะคะ เราจะนำ baby oil นะคะ มาละลายวาสลีนกันค่ะ ผสมสองอย่างนี้ให้เข้ากันค่ะ เพราะว่าตัววาสลีนนะคะ เขาจะได้ไม่จับตัวกันเป็นก้อนค่ะ เวลาเราผสมกับส่วนผสมอื่นๆนะคะ เขาจะได้ไม่เหนียวไม่หนืดเกินไปนะคะ ผสมต่อไปเราจะใช้เป็นผงธนาคานะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ แม่นายจะใช้แบบผงธนาคาแบบบดละเอียดแบบนี้นะคะ สามารถเก็บรักษาได้ง่ายและไม่บาดผิวด้วยค่ะ เราสามารถนำมาผสมได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ตัวผงธนาคานะคะ เขาจะช่วยเรื่องกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้น จะช่วยเรื่องลดความมันส่วนเกิน ลดริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาด้วยค่ะสำหรับตัวผงธนาคาเราจะเติมประมาณ หนึ่ง ช้อนชานะคะ สำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นโยเกิร์ตนะคะ สามารถใช้เป็นโยเกิร์ตรสไหนก็ได้นะคะ แต่เราจะใช้เฉพาะตัวเนื้อโยเกิร์ตลงไปนะคะสำหรับตัวโยเกิร์ตเขาจะช่วยเรื่องกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้น จะช่วยเรื่องกระชับรูขุมขนและทำให้ผิวเราเนียนเรียบขึ้นด้วยค่ะ สูตรนี้เราจะใช้โยเกิร์ตอยู่ประมาณ สอง ช้อนชานะคะ ประมาณ สอง ช้อนชาพูนๆได้เลยค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ
สำหรับสูตรนี้นะคะ สามารถทำได้ทุกวันหรือวันเว้นวันก็ได้ค่ะ ถ้าเราทำอย่างต่อเนื่องเป็นประจำนะคะ ความเห็นผลจะชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะสำหรับตัวเนื้อครีมที่เหลือนะคะ ถ้าใช้ไม่หมดสามารถหากระปุกมาเก็บไว้ได้นะคะ สามารถเก็บไว้ได้ประมาณ สองถึงสาม วันค่ะ แล้วแต่ตู้เย็นของแต่ละบ้านนะคะทำความสะอาดผิวให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็นำตัวเนื้อครีมอะค่ะ มาทาที่ผิวเราได้เลยนะคะจะสังเกตได้ว่าเขาจะมีความแบบเย็นผิวมากๆเลยนะคะ จะคืนความชุ่มชื้นให้แก่ผิวเราได้ดีมากๆเลยค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ สามารถทาให้ทั่วใบหน้าและลำคอนะคะสำหรับใครที่มีผิวลำคอหมองคล้ำนะคะ ก็สามารถใช้สูตรนี้ไปมาร์กลำคอได้เลยค่ะ เรามาร์คทิ้งไว้แบบนี้ประมาณสัก ยี่สิบ นาที หลังจากนั้นเราค่อยล้างออกด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าได้ตามปกติเลยค่ะ ก่อนที่จะล้างออกนะคะ ให้ใช้กระดาษทิชชู่เช็ดออกก่อนหนึ่งรอบนะคะ เราจะได้ล้างออกได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ทุกๆวันเพื่อนๆอย่าลืมทาครีมกันแดดเพื่อปกป้องผิวเราจากแสงแดดและรังสี ยู วี ด้วยนะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่นายก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ